ปัจจัย
จตุปัจจัย
หลวงพ่อ
ข้าวของ
จ๋า
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขอนำเพื่อนๆมาสู่รายการพิเศษของช่อง Don Explorer ไหว้พระ 66 วัดวิถีล้านนาไทย วัดนี้ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย มีความเชื่อมโยงกับพญานาคด้วยนะครับ เพราะที่นี่คือโยนกนาคพันธ์ วัดนี้คือ วัดพระธาตุวังซาง
ถ้าสำเร็จดังหมาย จะรำถวายแก้บน
ปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
วัดนี้เคยเป็นวัดร้างมาก่อนนะครับ มหาเถรสมาคมได้ประชุมกัน แล้วก็ยกระดับจากวัดร้างให้เป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ ตั้งแต่ปี 2557 นะครับ ภายในวัดนะครับ ประกอบไปด้วยกุฏิ3หลัง ศาลาการประเรียน วิหารหอฉัน และเจดีย์ แต่ตอนนี้ในปี 2567 มีคณะศรัทธาเข้ามาไหว้พระที่นี่เป็นจำนวนมากนะครับ ใครที่ป่วยอยู่ก็มารักษากับพระอาจารย์
มาสัมพุทธัส
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาไหว้พระอาจารย์ที่นี่นะครับ
สะนะโมตัสสะภะคะ
ก็เลยได้มาถวายสังฆทาน
วะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายข้าวสาร มาร่วมบุญกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามปัตโตมีตังปรชีวินังสุขโตจติงือรอดปลอดภัยมีอายุมั่นขวัญยืนร้อยสาวสาเป็นที่หักหุมเจริญใจ แก่เทวบุตรเทวดา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจัง พุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังพระรังปรมังสุขัง
สาธุ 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 จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการอยากมาวัดพระธาตุวังซางก็คือว่าน้าของผมได้มาไหว้ที่นี่บ่อยครั้ง แล้วก็ถูกสลากบ่อยครั้งเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสดีๆ ได้มาไหว้พระขอพรที่นี่วัดพระธาตุวังซางที่บ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับการเดินทางจากเชียงรายไม่ยากนะครับ ขับรถมาจากเส้นบายพาสฝั่งตะวันออกมาสุดทางที่อำเภอเชียงแสนแล้วก็ถึงเลย
นี่กินหมอ
วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันดีๆของผมนะครับ เปิดฤกษ์รายการใหม่ไหว้พระ 66 วัดวิถีล้านนา วันนี้พระอาจารย์ท่านก็เจิมรถให้เราด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมไปไหว้วัดไหนก็ส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป Don Explorer